สามสี่ วันแรกเห็นผลเลยครับ ไม่อ่อนเพลียไม่แน่นท้อง ประมาณ สอง อาทิตย์ชัดเจนเลยครับ ตรงชายโครงขวาเนี่ยไม่เจ็บไม่ปวดแล้ว แถมไม่แฮงค์ง่ายเหมือนเมื่อก่อนนะครับ ตื่นมาทำงานต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ ผมลิฟสุพจน์นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เบต้าลีฟโปรพลัส ครับ อาหารเสริมที่ผมอยากจะแนะนำให้ทุกคนฟังครับ ก่อนหน้านี้นะครับผมมีคอนเสิร์ตเนี่ยค่อนข้างบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะครับ แล้วก็ปกติเนี่ยก็เป็นคนที่ดื่มอยู่แล้ว บางทีเนี่ยการดื่มเนี่ยบางทีก็มีปาร์ตี้ใช่ไหมฮะ บางทีก็ดื่มหนักจนร่างกายเนี่ยเริ่มมีปัญหาครับ แต่ก็ยังไม่ได้เริ่มดูแลตัวเองนะครับ จนวันหนึ่งครับทาง Hopeful เนี่ยติดต่อมา ตอนแรกผมก็งงๆเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะติดต่อผมมาทำไมนะ เพราะว่าตัวเองเนี่ยก็คือห่างจากวงการมันค่อนข้างนานเหมือนกัน แล้วก็ไม่ไม่ได้ดังเหมือนเมื่อก่อน ซึ่งตอนที่ได้ยินชื่อ Beta Leaf Pro Plus ครั้งแรกเนี่ย ผมยังแอบขำๆอยู่เลยนะฮะ คิดว่าติดต่อมาเนี่ยเพราะว่าชื่อเหมือนผมหรือเปล่า คิดแค่นั้นเลย ก็เลยตอบตกลงดู แต่หลังจากนั้นนะครับ ทาง Hopeful ครับทำให้ผมเปลี่ยนความคิดเลยครับ เพราะว่าทาง Hopeful เนี่ยส่งอาหารเสริม Beta Leaf Pro Plus มาให้ผมทดลองทาน หนึ่ง เดือน มีการตรวจค่าตับนะครับ ทั้งก่อนแล้วก็หลังทานครับ มีการโทรมาดูแล โทรมาสอบถามอยู่เรื่อยๆเลยครับ มีการบอกวิธีดูแลสุขภาพที่ถูกต้องด้วย ผมก็เลยถามกลับไปว่าทำไมถึงต้องมีความรู้ขนาดนี้ เพราะว่าการเป็นแค่แบรนด์อาหารเสริมเนี่ยก็คงแค่อยากจะขายอย่างเดียวหรือเปล่า โดยที่ไม่จำเป็นต้องรู้ครับว่าเรื่องสุขภาพเนี่ยมันมันต้องดูแลยังไง แต่ทางโฮปฟูนะครับกลับตอบมาว่าเขาได้รับการอบรมนะครับจากมหิดลแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขครับ ผมแบบว่าว้าว โอ้ อาหารเสริมเบต้าลีฟโปรพลัสของทางโฮปฟูนี่ไม่ธรรมดาจริงๆเลยนะครับ ผมก็เลยลองทำตามที่ทางโฮปฟูบอกครับ พูดจริงๆเลยนะฮะจากใจเลย หลังจากที่ทานไปอาทิตย์แรกเนี่ยพวกอาการแน่นท้อง อืดท้อง เจ็บตรงชายโครงขวาเนี่ยอาการพวกนี้ไม่มีแล้วครับ พอทานครบไปหนึ่งเดือน อาการต่างๆ หายเป็นปลิดทิ้งเลย แล้วก็ที่ชอบเลยนะครับ หลังดื่มไม่แห้ง ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมไม่รู้นะครับ แต่อาการที่ผมเป็นมันดีขึ้นแค่นั้นเลย ทุกคนไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับ ลองเชื่อตัวของคุณเองดูว่าตอนนี้เราอยากดูแลสุขภาพแล้วหรือยัง แต่สำหรับผมลิฟสุพจน์ เลือก เบต้าลีฟโปรพลัส ครับ สำหรับใครที่สนใจ เบต้าลีฟโปรพลัส นะครับ สามารถติดต่อสอบถามสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ จะมีผู้เชี่ยวชาญคอยดูแล และคอยให้คำปรึกษาฟรีครับ ตลอดการทานของคุณเลย